วันนี้นะคะมีข้อมูลมาให้ทุกคนได้ดูเกี่ยวกับการสอบการรับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยในครั้งแรกของรองในปีห้าแปดนะคะซึ่งปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ถ้าใครสอบครูผู้ช่วยในปีห้าแปดจะรู้เลยนะคะว่า ยุคนั้นเนี่ยข้อสอบยากมากนะคะยากยังไงหลังจากที่มีการสอบภาคกอในช่วงเช้านะคะลองต่อคิวเข้าห้องน้ำตอนพักเที่ยงคนบ่นเยอะมาก คนบ่นเยอะมากว่าข้อสอบคณิตศาสตร์ ยากมากแล้วเกือบแทบจะทั้งหมดของคณิตศาสตร์เลยจะเป็นข้อสอบที่ว่าแต่ละข้อเนี่ยจะมี square root และมีเศษส่วนและมียกกำลังและบวกลบคูณหารอยู่ในนั้นในหนึ่งข้อและเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดของคณิตศาสตร์ทุกคนคิดดูว่ามันยากและต้องใช้ไหวพริบหรือว่าใช้สติปัญญาระดับไหนนะคะระดับเทพขนาดไหนถึงจะสามารถทำข้อสอบแบบนี้คณิตศาสตร์ได้เกือบทุกข้อและต้องถูกต้องด้วยอ่ะนะคะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคณิตศาสตร์เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาคกในส่วนที่เป็นกฎหมายหรือว่าเหตุการณ์ปัจจุบันอะไรต่างๆนะคะจะเป็นยังไงอันนี้ลองมีตัวอย่างให้ดูจาก การล้อเลียนของการสอบหลังจากที่มีการสอบในปีนั้นนะคะซึ่งมีคนเนี่ยมาทำเป็นการ์ตูนล้อเลียนนะคะเดี๋ยวลองจะให้ดูนะนี่เลยค่ะ นะคะภาคกห้าสิบข้อเนี่ยในส่วนที่เป็น เหตุการณ์ปัจจุบันแล้วก็กฎหมายอะไรต่างๆนะคะห้าสิบข้อเนี่ยออกการเมืองสามสิบห้าข้อคำว่าการเมืองเนี่ยอาจจะหมายรวมถึงเหตุการณ์ปัจจุบันที่มันจะต้องออกในความรอบรู้ตรงนี้นะคะสามสิบห้าข้อล้วนเลยค่ะส่วนกฎหมายความเป็นครูซึ่งค่อนข้างที่จะก็มีหลายตัวนะคะแต่ออกเพียงห้าข้อเท่านั้นนะคะและก็ภาษาอังกฤษนะคะมีห้าข้อนะคะอันนี้นะคะขออนุญาตนะคะอ่านตามรูปภาพการ์ตูนนะคะไม่ได้พูดเองนะคะขออนุญาตนะคะกูไม่ได้มาสอบในอำเภอนะเว้ยนะคะเป็นอย่างนี้เลยคือแบบอารมณ์ตอนนั้นคือทุกคนแบบรู้สึกแบบนี้ว่าแบบยากไปไหมไม่ได้สอบในอำเภอนะคะอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาล้อเลียนกัน ในช่วงนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ย ทุกคนคิดดูว่าช่วงปีห้าแปดนะคะเป็นการสอบที่แบ่งช่วงค่ะสอบภาคกเสร็จแล้วจะหยุดประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วรอฟังผลเพื่อที่จะ รู้ว่าใครผ่านบ้างและไปสอบภาคขอและภาคคอต่อ ในอาทิตย์ถัดไปเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วทุกคนคิดดูว่าแค่ตอนที่ลองต่อคิวตอนเข้าห้องน้ำพักเที่ยงเนี่ยมีหลายคนบ่นเยอะมากว่าข้อสอบยากมากรู้เลยว่าไม่ผ่านรู้รู้ตัวเองเลยแล้วก็บางคนเนี่ยแทบจะไม่อยากสอบตอนบ่ายเลยเขาจะสละสิทธิ์ไปเลยเขารู้ตัวว่าน่าจะไม่ผ่านนะคะเขาจะไม่อยากสอบตอนบ่ายแล้วก็ เอ่อจะไม่สอบต่ออีกเลยอย่างเงี้ยนะคะคนบ่นเยอะมากนะคะแต่ว่าสิ่งที่ลองคิดคือได้ยินเขาพูดนะคะเราก็มีความรู้สึกแบบนั้นอยู่แต่กดมันลงไปให้มันอยู่ลึกๆค่ะ เราจะต้องทำข้อสอบภาคกในช่วงบ่ายอีกดังนั้นค่ะ เอ่อเราจะต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองเพราะตอนนั้นคือไปสอบคนเดียวแล้วมีแค่ตัวเราเท่านั้นเราจะมัวไปคุยกับใครไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจเราแค่ไหนแล้วเราจะได้รับกำลังใจจากเขาด้วยหรือเปล่าดังนั้นอะณนาทีนั้นคือต้องสร้างกำลังใจ ให้ตัวเองได้อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะคะต้องแบบนั้นเลยไอน์สไตน์ยังพูดเลยนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรหรือว่าแก้ปัญหาอะไรได้ดีกว่าระดับสติปัญญาหรือระดับอารมณ์ที่คุณกำลังเป็นอยู่และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลองรู้สึกว่ารู้สึกท้อรู้สึกแบบยากรู้สึกว่ามันไม่ผ่านหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้เลยเราจะต้องรู้สึกอีกแบบหนึ่งตรงข้ามกันลองอ่ะจะต้องรู้สึกให้ได้ว่า แล้วตอนนั้นอ่ะก็พยายามสร้างความรู้สึกเนี้ยขึ้นมาว่า ไม่สิฉันต้องผ่าน ยังไงก็ต้องผ่านและฉันจะต้องทำภาคกอช่วงบ่ายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไปดึงภาคกอในช่วงเช้าหรือถ้าภาคกอช่วงเช้ามันผ่านอยู่แล้วก็ดีมากเลยมันต้องผ่านแล้วมันต้องดีมากเลยถ้ามันเป็นแบบนั้นซึ่งการทำภาคกอในช่วงบ่ายเนี่ยจะต้องไปสมทบคะแนนกันและฉันจะต้องได้คะแนนเยอะขึ้นเพื่อที่จะได้อยู่ในลำดับที่ดีขึ้นจะได้เรียกบรรจุได้เร็วที่สุดแบบนี้นะคะเราต้องสร้างพลังแบบนั้นขึ้นมาเลยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกมันไม่ผ่านแล้วอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจแล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำข้อสอบในช่วงบ่ายแล้วแล้วข้อสอบจากช่วงเช้าซึ่งมันยากอยู่แล้วกับบ่ายที่ความรู้สึกของคุณอ่ะมันลบไปแล้วอ่ะมันก็จะทำให้คุณทำข้อสอบไม่ได้เลยจากที่คุณอ่ะอาจจะรู้หรือว่ามีพลังที่จะคิดหรือว่าความจำของคุณอ่ะมันการคิดวิเคราะห์แล้วก็ความจำของคุณอ่ะมันสามารถที่จะทำข้อสอบในช่วงบ่ายได้มากกว่าช่วงเช้าด้วยซ้ำแต่อารมณ์ลบๆอ่ะมันทำให้ความรู้สึกในการที่จะมีกำลังใจหรือมีพลังใจที่จะทำข้อสอบในช่วงบ่ายได้มันลดน้อยถอยลงไป จนทำให้คะแนนต่ำลงไปอีกนะคะแล้วก็ทำให้คุณสอบไม่ผ่านนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญมากและก็หลังจากที่มีการ สอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในวันนั้นของภาคกนะคะรอฟังผลเรารอฟังผลที่แบบ กังวลไหมกังวลแต่เราต้องมั่นใจว่า ฉันต้องได้ฉันต้องผ่าน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าไม่ผ่านแน่เลยข้อสอบยากมากเลยถามว่าเราจะมีพลังใจ ในการอ่านภาคขอที่จะสอบอีกอาทิตย์หน้าได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นดังนั้นลองเองก็ต้องสร้างมันขึ้นมาอีกสร้างมันขึ้นมาอีกนะคะจากการที่บอกกับตัวเองว่า ภาคกอฉันผ่านแน่นอน เรารอไปสอบภาคขอค่ะดังนั้นเราจะไปสอบภาคขออาทิตย์หน้าทำยังไงคะ อ่านหนังสือสิคะเต็มที่ เต็มที่กับการเติมเต็มในเนื้อหาภาคขอย้ำลงไปอีกให้แม่นกว่าเดิม ใช่ไหมและต้องทำคะแนนให้ได้มากกว่าภาคกอด้วย เพื่อที่จะไปเวลารวมกันเนี่ยมันจะได้คะแนนสูง ใช่ไหมเราต้องคิดแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องหลังจากที่มีการประกาศผู้ผ่านภาคกอทุกคนลองมาดูกันนะคะว่ายอดผู้สมัครทั้งหมดเท่าไหร่ และยอดผู้ผ่านเท่าไหร่นะคะลองมีสถิติในปีนั้นมาให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน ยอดผู้สมัครทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้า คน ผ่านภาคก หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดจุดศูนย์สอง อันนี้เพจครูฝนติวเตอร์โพสต์ไว้เมื่อปี ห้าแปด ซึ่งเป็นช่วงที่มีการประกาศการสอบภาคกครูผู้ช่วยออกมานะคะ ซึ่งรองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผ่านภาคก นี่คือสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจแล้วเรายังเก็บภาพเหล่านี้ไว้ออกมาให้ทุกคนได้เห็น และรองจะบอกว่ารองก็ไม่ใช่คนเก่ง เคยบอกไปหลายรอบมากว่ารองไม่ใช่คนเก่ง เรียนมัธยมได้เกรดเฉลี่ยแค่ สองจุดหก สองจุดเจ็ด ไม่เคยเกินนี้เลย นะคะ แล้วการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีแนวคิดที่เป็นพลัง บวกแบบนี้มากขึ้น มันเลยทำให้การเรียนเราอ่ะเป็นไปได้ดียิ่งขึ้น จนทำให้เราสอบเข้าทำงาน ตำแหน่งครู ได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งในการสอบครั้งนี้ที่ลองให้ดูผลเมื่อสักครู่นะคะ ลอง อ่านหนังสือเอง ไม่ได้ติว ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะสอบรับราชการได้นะคะไม่จำเป็นต้องเก่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเรียนเก่ง นะคะ นี่คือสิ่ง ที่ทุกคนอ่ะอาจจะมองว่า ตัวเองไม่เก่งแล้วทำไม่ได้ ไม่จริง ไม่จริงเลยนะคะสองคนจะมองว่า จะสอบรับราชการได้ต้องมีเส้นเท่านั้น นี่ก็คือการันตีแล้วก็ยืนยันได้เลยว่ารองก็มาแบบใสสะอาดเหมือนกัน ไม่ได้รู้จักใครที่แบบว่าเป็นแบบหัวหน้างานผอ.หรือว่า อะไรเลย ก็มาด้วยการสอบ แล้วเราก็ทำได้ นะคะ เราไม่ต้องมีเส้น เราก็เป็นข้าราชการได้ และเมื่อกี้ สถิติที่ลองให้ดู ลองสอบได้เลขตัวเดียวนะคะ วิชาเอกสังคมศึกษา สอบได้เลขตัวเดียว และได้บรรจุในบัญชีนี้เลยที่ลองสอบ นะคะ นี่คือความภาคภูมิใจ แล้วคุณอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้ มันมีวิธีการมีกระบวนการอะไรต่างๆ และหลายคนที่ไปติวมาใช่ว่าจะสอบได้ คนที่อ่านเองก็สอบได้เหมือนกัน ถ้าเรามีวิธีการวางแผนในการอ่านหนังสือ อย่างที่ลองพูดพูดบ่อยมาก เป้าหมายชัดเจน วางแผนการอ่านหนังสือได้ดี มีการเตรียมความพร้อมทั้งภาคก ภาคขอและภาคคอได้เป็นอย่างดี นะคะ มันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสอบได้ และ